ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันอังคารที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กับบรรยากาศฝนตกค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกดีจังเลยนะคะ ที่บ้านพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกกันบ้างไหมคะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกนะคะ อ่ะเมื่อวานมีใครได้โชคได้หมานกันไหมพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานนี้ก็ประกาศผลรางวัลเนาะ อ่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี สามห้าหกนะคะ ออกเลขตัวเดิมอีกแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี สามห้าหกนะคะ งวดที่แล้วมันออกแปดหกห้าเนาะ งวดนี้ออกสามห้าหกนะคะ อ่าเปลี่ยนแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ สามกับแปดก็ตัวเดียวกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พูดถ้าถ้าพูดถึงตามหลักนะคะ แล้วก็งวดที่แล้ว อ่าสองตัวบนเนาะมันหกห้านะคะงวดนี้สองตัวบนห้าหกโอ้เลขตัวเดิมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะแค่สลับตำแหน่งสิบหน่วยเท่านั้นนะคะ เลขนี่ออกวนเวียนอยู่แต่ตัวเดิมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะออกวนเวียนอยู่แต่ตัวเดิมนี่แหละค่ะทั้งปีนะคะ สองตัวล่างก็สามหนึ่งนะคะทะเบียนรถ รถยนต์ของเรานะคะคันอ่าคันสีขาวนะคะป้ายทะเบียนสามหนึ่งสี่สามนะคะ สามหนึ่งออกอีกแล้วนะคะ พูดถึงตามหลักเนาะพี่น้อง เอฟ ซี สามหนึ่งนี่เลขออกยากเหมือนกันนะคะ ออกยากแต่ก็ออกค่ะนะคะ แล้วก็แต่ไอตัวสี่แปดเนี่ยออกยากที่สุดเลยนะคะสี่แปดแปดสี่นะคะ ก็อย่างที่เราบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปเนาะว่าถ้า ใครชอบสี่แปดถ้าอยากจะเสี่ยงโชคลงทุนก็เล่นได้นะคะแต่ว่ามันเป็นเลขที่ออกยากนะคะออกยากจริงๆนะคะ สามหนึ่งก็ออกยากเช่นกันแต่ว่าสามหนึ่งมันยังออกง่ายกว่าแปดสี่นะคะ บรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตกแต่เช้าเลยนะคะ นี่ถ้าถือ ถังน้ำใบหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย เดินออกไปหน้าบ้านค่ะไปเก็บปูนานะคะเนี่ยจะเดินออกไปก็ได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวเรา ลงคลิปให้ เอฟ ซี เสร็จเดี๋ยวเราเดินออกไปดูปูหน้าบ้านสักหน่อยนะคะ ปูน่าจะออกจากรูเยอะเลยค่ะถ้าฝนตกแบบนี้นี่มีปูออกมาเต็มเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ก็นางเอกของช่องเลยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สุดยอดเลยนะคะเลขวิ่งแม่ลอยนะคะ เดินดีเข้าดีกัน ตลอดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะนางเอกทางช่องของเราเลยนะคะ เลขวิ่งแม่ลอยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็ แม่ลอยให้สี่กับห้ามาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ก็อย่างที่เราบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปเนาะว่าสี่กับห้าก็ห้าเด่นห้าเด่นกว่าสี่นะคะ ห้าก็มาจริงๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ผิดหวังนะคะแล้วก็แนวทางเลขวิ่ง จากบุรีรัมย์นะคะเลขเด่นเลขวิ่งก็เข้ากันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ แล้วก็ติดบนล่างของ เอฟ ซี ชยาก็เข้านะคะ แนวทางเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองก็เข้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเอารอติดตามกันเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะลงแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนนะคะ ค่ะแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นสถิตินะคะที่เรา จดเอาไว้นะคะ ตั้งแต่งวดแรกเลยของปีหกแปดนะคะ ปีนี้เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะหลุดไปทั้งหมดสองครั้งนะคะ หลุดครั้งที่หนึ่งก็ วันที่หนึ่งเมษายนนะคะหลุดไปหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ครั้งที่สองวันที่สิบหกพฤษภานะคะ หลังจากหลุดแล้วก็ยังเดิน ยาวต่อเนื่องอยู่นะคะ อ่ะสถิติ แนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นี่งวดที่ผ่านมาเนาะแม่ลอยให้ห้ากับสี่นะคะก็เข้าที่ห้านะคะ ก็ที่เรา แจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ไปเนาะว่า เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะสี่กับห้าคือห้าเด่นนะคะ เด่นก็มาจริงๆพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนมากเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ มันจะมา ข้างบนมากกว่ามาข้างล่างนะคะ อ่าแล้วก็ของงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะงวดใหม่ นี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะให้แปดกับหกนะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แปดกับหกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจ้ง อีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าแปดกับหกตัวไหน ตัวเด่นนะคะตัวไหนน่าน่าเล่นน่าลุ้นกว่านะคะ ก็เดี๋ยวรอกันก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า อ่าเดี๋ยวเรารอดูแนวทาง อ่าเลข ดับก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ดูเลขดับเลยนะคะ ว่ามันตัวไหนที่มันติดดับ อ่าแนวทางปักหลักมั่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่า คัดแนวทาง ดับออกแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเหลือตัวเด่นนะคะ ก็มันจะได้รู้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าตัวไหนมันจะเด่นนะคะระหว่างแปดกับหกนะคะ อ่ะเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แปดกับหกค่ะ เลขออกงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เอฟ ซี เลขออกสัญจรเนาะ เลขวิ่งของแม่ลอยก็เอาอยู่นะคะสัญจรนะคะ สัญจรก็มานะคะ ห้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ห้าหกนะคะ แนวทางหลักร้อยแล้วก็เข้านะคะเราให้หลักร้อยที่สามก็เข้าเช่นกันนะคะ เอาเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเลขวิ่งแม่ลอยนะคะบนล่างนะคะแปดกับหกค่ะ เดี๋ยวรอแจ้งกันอีกทีนึงเนาะว่าตัวไหนเด่นนะคะระหว่างแปดกับหกตัวไหนหน้าหน้าเสี่ยงหน้ารุ้นนะคะหน้าเอาไปวิ่งนะคะ เอาเลขล็อก หลุดสามงวดติดเลยพี่น้อง เอฟ ซี เป็นไปได้ยังไงหลุดสามงวดติดนะคะ ที่ผ่านมาเลขออกวันจันทร์ไม่มีให้เห็นเลยพี่น้อง เอฟ ซี มาแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ข้างบนไปหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัว ข้างบนออกห้าหกข้างล่างออกสามหนึ่ง เออเป็นไปได้ยังไงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลุดสามงวดติดนะคะ แล้วงวดใหม่นี้เลขออกตรงกับวันอังคารเอามาลุ้นกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขล็อกมันจะเข้าต่ออีกไหม มันไม่น่าจะหลุดเกิน สามครั้งนะ เต็มที่ก็เคยหลุดแค่สองครั้งนี่มาหลุดสามครั้ง เอาติดบนล่างนี่พี่น้อง เอฟ ซี ติดบนล่างนะคะ ติดบนล่างของงวดที่ผ่านมาเนาะ มาหมดเลยนะคะห้าหกสาม หกห้าสามหนึ่ง ถ้าหกมาเราจับคู่ให้ก็มีนี่นะคะชุดห้าหกหกห้านี่นะคะ ตอนแรกเรากะว่าเราจะจับไอ้ห้าหกให้เช่นกันเพราะเห็นมันซ้ำกับตรงนี้เราก็เลยไม่เอาให้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี จริงๆมันมีห้าหกด้วยนะคะ เลขมันซ้ำกันเราเลยไม่อยากใส่ไปเดี๋ยวมันจะหลายคู่เกินนะคะ อ่ะสามมาแต่ว่าจับคู่สามหนึ่งไม่มีเนาะแนวทางปักหลักเนี่ยหนึ่งมันติดดับนะคะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งติดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะถ้าแนวทางดับปักหลักนะคะหนึ่งติดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่น่ะมันเล่นได้อยู่นะคะแต่ว่า ไอ้สามหนึ่งมันเป็นเลขที่ออกยากเราก็เลยไม่ได้หยิบ เอามาให้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็หยิบคัดมาให้แค่นี้นะคะถ้าเอาสามหนึ่งมาให้นี่ก็เข้าอีกคู่หนึ่งเลยนะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะติดบนล่างติดบนล่างงวดนี้ก็ได้แล้วนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เดี๋ยวอ่ารอ เดี๋ยวเรามาลงให้นะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง นะคะของเรา ข้างบนนะคะวิ่งห้ากับหกนะคะเข้า ทั้งสองตัวเลยพี่น้อง เอฟ ซี ห้า หกข้างล่างเราวิ่งสามกับแปดเข้าที่สามนะคะ เอาเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองก็เข้าพี่น้อง เอฟ ซี เข้าที่หนึ่ง ส่วนมากถ้ามันมีตัวชนกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนมากมันจะมาตัวนะคะมันจะมาตัวนั้นค่ะตัวตัวที่มันชนกันส่วนมากจะมาตัวนั้นนะคะ ของ เอฟ ซี ชัยยานะคะติดบนล่างนะคะเข้าที่สามนะคะสามไปเข้าหลักร้อยบนด้วยนะคะแล้วก็เข้าสิบล่าง อ่าเลขวิ่งจากบุรีรัมย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเด่น สามตัวมีมาให้เห็นกันตลอดนะคะไม่ผิดหวังนะคะ เนี่ยสามตัวนี้ต้องมีเข้ามาหนึ่งตัวแน่นอนนะคะวิ่งก็เข้าที่ห้านะคะ อ่ะสิบห้าชุดบนล่างพี่น้อง เอฟ ซี เข้าชุดที่สองนะคะห้าหก สิบห้าชุดบนล่างจะมีสองชุดนะคะ งวดนี้เข้าแค่ชุดเดียวนะคะเข้าชุดที่สองนะคะชุดที่หนึ่งไม่เข้านะคะ นี่ดับหลักร้อยพี่น้อง เอฟ ซี ดับเอาอยู่นะคะ เด่นหลักร้อยนะคะ เข้าที่สามค่ะเข้าตัวเด่นด้วย ดับล่างนะคะดับตัวตรงๆเท่านั้นนะคะ ก็ดับเอาอยู่นะคะ นี่ของงวดที่ผ่านมาทั้งหมดเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูผลงานของงวดที่ผ่านมากันนิดนึงนะคะ อันนี้เลขไม่น่าลงทุนก็ผ่านค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะข้างบนมันออกห้าหกนะคะ ของเราไม่น่าลงทุนหกห้าแต่ตัวกลับน่าลงทุนนะคะก็มาตัวกลับนะคะห้าหก ข้างล่างเลขออกสามหนึ่งในนี้ไม่มีเลยนะคะเลขไม่น่าลงทุนไม่มีเลยนะคะสามหนึ่ง เลขไม่มาด้วยกันก็ ก็ผ่านค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะ ดับบนล่างหลุดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ชุดที่หนึ่งหลุดนะคะ เราให้ดับห้าหกนะคะ ดับเอาไม่อยู่นะคะ ดับหลุด อ่า ดับบนล่างชุดที่สองดับเอาอยู่นะคะ แล้วก็ดับปักหลักค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะแนวทางดับปักหลักก็มีเข้ามีหลุดเช่นกันนะคะ นี่ดับหน่วยบนดับเอาไม่อยู่หลุดนะคะ ดับล่างนะคะ สูตรที่สองก็หลุดนะคะ ดับเอาไม่อยู่นะคะ เอาแนวทางเลขดับก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นี่พี่น้อง เอฟ ซี หลักร้อยนะคะ หลักร้อยให้ลงให้นะคะ สามหกห้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย ชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ถ้าเลข ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลออกหาบหามเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวตรงโต๊ดในนี้เข้าแน่นอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วมันก็เข้าทุกงวดจริงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอดูหลักร้อยก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามันจะได้ตัวไหนนะคะ ถ้าแนวทางหลักร้อยที่เราลงให้ นะคะพี่น้อง เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี ก็อ่าลองเอามา เช็คกับในชุดสามตัวบนตรงโต๊ะในนี้ดูนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหลักร้อย ตัวไหนพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองมาดูชุดสามตัวตรงโต๊ะในนี้เอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเราก็ให้หลักร้อยอ่าหนึ่งสามหกเก้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าค่ะ หลักร้อยที่เราให้ไปงวดที่ผ่านมาเนาะคะ นี่ เด่นหนึ่งสามหกรองเก้านะคะ นี่ถ้าถ้าเราชอบหลักร้อย หนึ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็ไปดูชุดสามตัวตรงโต๊ดนะคะ นะคะนี่ หลักร้อยหนึ่งนะคะ ถ้าชอบหลักร้อยสามก็ดูในนี้เอานะคะ ชุดสามตัวตรงโต๊ดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ชอบหกก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวรองเก้า เก้าก็ตามนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่เคยหลุดนะคะ นอกจากเบิ้ลหามเท่านั้นนะคะ ก็ สูตรชุดสามตัวตรงโต๊ดก็ใช้ได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะเดินออกไปดูปูหน้าบ้านหน่อยนะคะ ฝนตกแบบนี้ปูน่าจะออกเยอะอยู่ค่ะ